เอาละฮะตอนนี้นะครับผมอยู่ที่งานนะครับผมกีฬาดาร์ทรัฐวิสาหกิจนะครับครั้งที่ 47 นะครับประจำปี 2568 นั่นเองนะฮะวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของการแข่งขันแล้วนะฮะวันนี้เราก็จะได้รู้ว่าหน่วยงานไหนนะฮะจะได้เป็นแชมป์นะครับในส่วนของกีฬารัฐวิสาหกิจปีนี้นั่นเองนะฮะก็เดี๋ยวผมพาไปดูบรรยากาศข้างในนะฮะแล้วเดี๋ยวมาพูดคุยว่าวันนี้ครับคนที่มางานนี้เขาเป็นยังไงบ้างไปเลยฮะ แข่งรัฐวิสาหกิจเป็นไงบ้างครับผม
ก็ประสบความสำเร็จค่ะ ลง2ประเภท ประสบความสำเร็จ1ประเภท ได้แชมป์ประเภทผู้หญิงนะคะ ส่วนคู่ผสมตกรอบ 16 ค่ะ แพ้กับประปานครหลวง
แล้วเป็นไงบ้างปีนี้การแข่งขันบรรยากาศของรัฐวิสาหกิจเป็นไงบ้างครับผม
จัดได้ดีมากค่ะ คลึกครื้นมาก ผู้เข้าร่วมเยอะมาก มีจำนวนรัฐวิสาหกิจทั้งหมด 21 รัฐนะคะ ที่เข้าร่วมในปีนี้มากกว่าปีที่แล้วค่ะ
แล้วปีหน้าครับผมเราตั้งเป้าไว้ยังไงบ้างปีหน้า
ปีหน้าตั้งเป้าไว้ว่าอยากจะได้แชมป์สัก2ประเภทค่ะ
ขอบคุณนะครั
ขอบคุณค่ะ
บ และตอนนี้นะครับผมเราก็อยู่กับแชมป์หญิงเดี่ยวนะครับผมในปีนี้เองพี่ปาเลยครับปีนี้ครับผม
ก็ตื่นเต้นแล้วมาได้เกินคาดอะ
เป็นไงฮะเส้นทางการจะไปเป็นแชมป์หญิงเดี่ยวยากไหมปีนี้
โอ้ สุด
แล้วในฐานะผู้จัดงานครับผมปีนี้พอใจกับงานที่จัดมากน้อยแค่ไหนครับผม
ๆก็เราเตรียมงานกันแบบเต็มที่อะค่ะ แล้วก็ต้องถามแบบเพื่อนๆนะว่าพึงพอใจขนาดไหนแต่เราเองเราว่าเราเต็มที่ เต็มที่แล้ว
ก็เท่ากับว่าวันนี้ทุกคนดู happy มีความสุขนะก็เป็นที่พอใจใช่ไหมครับผมยังไงปีหน้าเต็มที่ไหมปีหน้าจะเอาแชมป์อีกไหม
โอ้ต้องดูคู่ต่อสู้ก่อนว่าเป็นใคร แต่ก็จะเต็มที่อะค่ะ
ขอบคุณนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับเจ้าภาพนะครับผมที่จัดงานนะในปีนี้นั่นเองเป็นไงครับปีนี้
ครับ ปีนี้ก็คึกคักดีครับ ปี 68 ก็คือครั้งที่ 47 เจ้าภาพก็ขอยินดีกับผู้หน่วยงานด้วยที่มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะฮะ แล้วก็ขอความสุขกลับไปกับน้องๆพี่ๆนักกีฬาดาร์ททุกท่านนะครับเรารวม organize ด้วย แล้วก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนก็คือหัวหน้างานผมนะระดับผู้ช่วยผู้ว่ารองผู้ว่าผู้ว่าการนะฮะที่ มอบสถานที่นี้ให้ความสุขกับทุกหน่วยองค์กรนะฮะ21 รัฐนะครับ ขอบพระคุณมากครับ
นี้เป็นแชมป์เป็นยังไงบ้างครับผมเป็นยังไงบ้าง
ก็คิดว่าน่าจะเกินคาดนะ แต่คิดว่าปาปาแชมป์เก่าอ่ะ น่ากลัวที่สุดอยู่แล้ว แต่ว่าก็ไม่คิดว่ามาเจอกัน มันเป็นไปตามเกมผมมองนะ อันนี้ก็ถือว่าคู่ต่อสู้ก็แข็ง แต่เราเหนือกว่านิดๆนะครับ เพื่อนกันทั้งนั้นการแข่งขันก็ต้องขอบคุณเจ้าภาพนะ เจ้าภาพถือว่าการเคหะแห่งชาติก็บริหารจัดการได้ดีนะครับ ประทับใจตั้งแต่จอดรถเลยตั้งแต่รอพอดูแลอาคารสถานที่ก็ต้องปรบมือให้เจ้าภาพปีนี้ถือว่าจัดงานได้ดีครับ
ก็ ไม่ได้คิดว่าจะตั้งเป้าอะไรขนาดนั้น แต่ว่าก็พยายามทำดีที่สุด
แล้วการแข่งขันกีฬาปีนี้บรรยากาศเป็นยังไงบ้างครับผม
ดีกว่าทุกปีเยอะ
ทำไมอ่ะ
ก็มีทีมเขาเรียกอะไรของรัฐอื่นมาเพิ่มอีก
เยอะ
ก็วันนี้นะครับ กีฬารัฐวิสาหกิจครั้งที่ 47 นะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นความสัมพันธ์ระหว่างรัฐวิสาหกิจนะครับ มีความสนุกสนานเช่นเคยนะครับ ก็มีรางวัลติดไม้ติดมือกลับบ้านก็ที่ 3 ประเภทชายเดี่ยว ก็ขอขอบคุณทุกรัฐนะครับ ที่ให้ความร่วมมือในการแข่งขันกีฬาดาร์ทครั้งนี้ แล้วก็หวังว่าโอกาสหน้าก็จะได้มาร่วมกันสนุกแบบนี้ต่อไปขอบคุณมากครับผม